โลกไม่ได้พยายามบอกด้วยคำพูด ไม่เคยยื่นคำอธิบายให้เป็นประโยค ไม่เคยเรียงเหตุผลให้เข้าใจง่าย โลกไม่สื่อสารแบบนั้นตั้งแต่แรก สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่เคยถูกออกแบบมาให้เข้าใจด้วยตรรกะอย่างเดียว เพราะถ้าเป็นแบบนั้น ทุกอย่างคงชัดเจนเกินไป และมนุษย์คงไม่ต้องหยุดฟังอะไรอีก โลกเลือกใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง ภาษาที่ไม่ต้องแปล ไม่ต้องถอดความ ไม่ต้องหาคำจำกัดความ แต่ต้องรับรู้ เป็นภาษาที่ผ่านความรู้สึกก่อนความคิด ผ่านร่างกายก่อนเหตุผล ผ่านความเงียบก่อนคำอธิบาย บางครั้งมันมาในรูปของความอึดอัด ทั้งที่โลกไม่ได้พยายามบอกด้วยคำพูด ไม่เคยยื่นคำอธิบายให้เป็นประโยค ไม่เคยเรียงเหตุผลให้เข้าใจง่าย โลกไม่สื่อสารแบบนั้นตั้งแต่แรก สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่เคยถูกออกแบบมาให้เข้าใจด้วยตรรกะอย่างเดียว เพราะถ้าเป็นแบบนั้น ทุกอย่างคงชัดเจนเกินไป และมนุษย์คงไม่ต้องหยุดฟังอะไรอีก โลกเลือกใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง ภาษาที่ไม่ต้องแปล ไม่ต้องถอดความ ไม่ต้องหาคำจำกัดความ แต่ต้องรับรู้ เป็นภาษาที่ผ่านความรู้สึกก่อนความคิด ผ่านร่างกายก่อนเหตุผล ผ่านความเงียบก่อนคำอธิบาย บางครั้งมันมาในรูปของความอึดอัด ทั้งที่ไม่มีเหตุผลใดชี้ชัดว่าผิดพลาด ทุกอย่างดูถูกต้อง แต่ข้างในกลับรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีบางอย่างไม่ตรงจังหวะ ไม่เข้าที่ ไม่สอดคล้อง และบ่อยครั้ง ความอึดอัดนั้นถูกมองข้าม เพราะมันอธิบายไม่ได้ เพราะมันไม่มีหลักฐาน เพราะมันไม่อยู่ในกรอบที่ถูกสอนมาให้เชื่อ ในทางกลับกัน บางครั้งมันมาในรูปของความโล่งใจ ทั้งที่สถานการณ์ยังไม่ชัด ทั้งที่ผลลัพธ์ยังไม่แน่นอน ทั้งที่อนาคตยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่ข้างในกลับนิ่ง กลับเบา กลับรู้สึกว่าไม่เป็นไร ความโล่งใจแบบนั้นไม่ใช่ความมั่นใจ ไม่ใช่การคิดบวก แต่มันคือสัญญาณว่า จังหวะบางอย่างกำลังสอดคล้องกัน โลกไม่ได้ให้คำตอบ แต่มันให้ความรู้สึก และความรู้สึกนั้นคือข้อมูลที่ละเอียดกว่าที่เราถูกสอนให้เชื่อ บางครั้ง ภาษาของโลกมาในรูปของความล่าช้า สิ่งที่ควรจะเกิดกลับยังไม่เกิด สิ่งที่ควรจะถึงกลับยังไม่มาถึง ตอนนั้นความหงุดหงิดจะเกิดขึ้นทันที เพราะเราถูกฝึกให้คิดว่า ความเร็วคือคำตอบ ความทันคือความถูกต้อง ความช้าคือปัญหา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อภาพใหญ่เริ่มคลี่ออก เมื่อเหตุการณ์อื่นๆ ต่อกัน เราจึงค่อยเข้าใจว่า ถ้าวันนั้นไม่ช้า บางอย่างอาจพังไปแล้ว บางการตัดสินใจอาจเร็วเกินไป บางเส้นทางอาจไม่เปิดโอกาสให้เราได้เห็นสิ่งที่ควรเห็น ความล่าช้าไม่ใช่อุปสรรค มันคือการจัดจังหวะ ชีวิตไม่ได้ขวาง ไม่ได้ดึง ไม่ได้เล่นตลก มันกำลังปรับระยะ ปรับเวลา ปรับน้ำหนักของเหตุการณ์ ให้เหมาะกับสิ่งที่เรายังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเกิดขึ้น แต่เราโตมากับการถูกสอนให้รีบ รีบตัดสินก่อนจะรู้สึก รีบเลือกก่อนจะฟัง รีบไปให้ถึงก่อนจะถามว่าที่นั่นใช่หรือไม่ เราถูกสอนให้กลัวการช้า กลัวการหยุด กลัวการนิ่ง เพราะความนิ่งทำให้ได้ยิน และการได้ยินทำให้ตั้งคำถาม จนในที่สุดเราก็ลืมไปว่า บางสิ่งในชีวิตไม่ได้ต้องการความเร็ว ไม่ได้ต้องการแรงผลัก ไม่ได้ต้องการการเร่ง มันต้องการจังหวะ จังหวะที่พอดีกับข้างใน จังหวะที่สอดคล้องกับสิ่งที่กำลังเปลี่ยน จังหวะที่ไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่หนี และเมื่อจังหวะนั้นมาถึง ทุกอย่างจะขยับเอง โดยไม่ต้องบังคับ โดยไม่ต้องอธิบาย โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แค่รู้สึกได้ว่า ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว คำถามที่ทำให้เราหยุดรอ ลองถามตัวเองแบบไม่ต้องตอบทันทีนะ ทำไมบางคนตั้งใจมาก อธิษฐานมาก ทำ visualization มาก ทำ vision board แน่นผนัง ท่องคำยืนยันทุกเช้า แต่ชีวิตก็ยังวนลูปเดิม แล้วเราก็มักโทษตัวเองว่า เรายังทำไม่พอ ยังอยากไม่มากพอ ยังเชื่อไม่มากพอ ยังสั่นไม่สูงพอ ยังเป็นบวกไม่พอ แต่ถ้าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะ ถ้าความจริงคือเราไม่ได้ขาดความพยายาม เราขาดอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่พิธีกรรม แต่เป็นสภาวะ เป็นร่างกาย เป็นระบบประสาท เป็นตัวตนที่เราอยู่ในนั้นทั้งวัน วันนี้ฉันอยากชวนคุยเรื่องนี้แบบคนเล่าคนหนึ่ง ไม่ใช่ครู ไม่ใช่กูรู ไม่ใช่คนขายความหวัง แต่เป็นคนที่เคยติดอยู่ในลูปความพยายามเหมือนกัน พยายามมาก แต่เหนื่อยมาก พยายามมาก แต่เหมือนยิ่งย้ำว่ายังไม่ได้ และฉันเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เรามักเรียกว่าการดึงดูดหรือการ manifest ถ้าเราใช้มันจากที่เดิม มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราติดลูปเดิมหนักกว่าเดิม เพราะมันทำให้เรายืนอยู่กับคำว่า ฉันยังไม่เป็น ฉันยังไม่มี ฉันยังต้องรอ ทุกวันอย่างสุภาพ อย่างมีเหตุผล อย่างดูเหมือนโต แต่จริงๆ การรอคือการประกาศกับชีวิตว่า ฉันยังไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนนั้นจนกว่าจะได้หลักฐานก่อน และนี่แหละคือปมใหญ่ที่เราจะค่อยๆ คลี่กันวันนี้ วางกรอบใหม่ สนามความเป็นไปได้กับผู้สังเกตในชีวิตจริง เวลาคนพูดเรื่องควอนตัมมักพูดถึงคำสวยๆว่า มีความเป็นไปได้หลายเส้นทาง มีหลายไทม์ไลน์ มีหลายเวอร์ชั่นของเรา ฟังแล้วมันน่าตื่นเต้น แต่ก็อาจทำให้คนหลงทางได้ง่าย เพราะเราจะเริ่มคิดว่า โอเค งั้นฉันแค่คิดให้ถูก แล้วก็กระโดดไปอีกไทม์ไลน์ แต่ชีวิตจริงไม่ทำงานแบบสวิตช์ไฟ มันทำงานแบบระบบ ลองมองแบบนี้นะ ถ้าชีวิตคือคลื่นความเป็นไปได้ สิ่งที่ทำให้คลื่นนั้นกลายเป็นความจริงของเรา ไม่ใช่แค่ความคิด แต่คือผู้สังเกตที่เราเป็นในทุกวัน ผู้สังเกตไม่ใช่ดวงตา ผู้สังเกตคือสิ่งที่เราพกไปกับทุกเหตุการณ์ เช่น เราคาดหวังอะไรอยู่ลึกๆ เราเชื่อว่าเราสมควรได้ไหม เรารู้สึกปลอดภัยกับสิ่งใหม่หรือเปล่า ระบบประสาทเราตึงไหมเวลาคิดถึงเงิน เราหดตัวไหมเวลาคิดถึงความรัก เราเกรงไหมเวลาต้องออกไปแสดงตัวต่อโลก นี่คือการสังเกตแบบเงียบๆ แบบที่เกิดก่อนคำพูด ก่อนเหตุผล ก่อนการคิดดีๆ และนี่แหละคือประโยคที่ฉันอยากให้คุณจำ ชีวิตไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เราต้องการ เท่ากับสะท้อนสภาวะที่เราเป็นอยู่เป็นประจำ เราพูดได้ว่าอยากรวย แต่ถ้าร่างกายเราหดทุกครั้งที่เห็นบิล ระบบจะส่งสัญญาณว่าไม่ปลอดภัย และเมื่อไม่ปลอดภัย เราจะทำอะไรบางอย่างแบบไม่รู้ตัว เพื่อกลับไปสู่ความคุ้นเคย เราพูดได้ว่าอยากมีรัก แต่ถ้าเรากลัวการเปลือยใจ เราจะเลือกคนที่เราไม่ต้องเสี่ยง หรือปิดใจโดยอัตโนมัติ แล้วเราจะบอกว่าทำไมเจอแต่คนเดิมๆ นี่ไม่ใช่เรื่องบาป
Speak like truth ไม่ใช่เรื่องกรรม ไม่ใช่เรื่องจักรวาลลงโทษ มันคือเรื่องระบบของเรา ที่ถูกตั้งค่าไว้ให้รอดไม่ใช่ให้เปล่ง และการเปลี่ยนไทม์ไลน์ในภาษาคนธรรมดา คือการเปลี่ยนค่าตั้งต้นของระบบนี้ ปมที่คนส่วนใหญ่พลาด ความอยากจากความขาด เราถูกสอนให้อยากมากๆ เหมือนอยากแล้วจะได้ แต่มีความอยากอยู่สองแบบ แบบแรก อยากแบบขาด มันเหมือนเราพูดกับชีวิตว่า ฉันไม่มี ฉันไม่พอ ฉันยังไม่ได้ ช่วยที และพลังงานของมันคือห่าง คือยังไม่ถึง คือยังไม่เป็น แบบที่สอง อยากแบบชัด มันเหมือนเราพูดว่า ฉันเห็นภาพ ฉันเลือก ฉันเริ่มอยู่ในนั้นได้แล้ว แม้ยังไม่ครบ พลังงานของมันคือใกล้ คือเริ่มเป็น คือเริ่มอยู่ ปัญหาคือ คนจำนวนมากทำ visualization แต่ทำจากความอยากแบบแรก และมันจะกลายเป็นการซ้ำให้สมองกับร่างกายว่า ฉันยังขาดอยู่ ฉันยังไม่ใช่ ฉันยังไม่ถึง
คุณติดรูปบ้านหรูบนผนัง แต่ทุกครั้งที่มอง คุณถอนหายใจ ถอนหายใจนี่แหละ คือการสื่อสารที่ดังที่สุด ดังยิ่งกว่าคำยืนยันที่คุณท่อง คุณเขียนแผนชีวิต แต่ในอกมีเสียงเงียบๆว่า เดี๋ยวก็ไม่สำเร็จหรอก เสียงนั้นไม่ต้องพูดออกมา ร่างกายพูดแทนแล้ว ด้วยความตึง ด้วยการผัด ด้วยการเลี่ยง ด้วยการทำอย่างอื่นที่ดูมีเหตุผล และนี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเห็นแบบเมตตา คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณกำลังปกป้องตัวเองด้วยวิธีที่เคยช่วยคุณรอดมาได้ แต่ถ้าวิธีนั้นพาคุณรอด มันก็พาคุณวนได้ด้วย ความจริงที่เจ็บนิดๆ ระบบประสาทติดความคุ้นเคย มีประโยคหนึ่งที่ฉันรักมาก สิ่งที่รู้สึกปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา บางคนคุ้นกับความเครียด พอวันไหนสงบ กลับรู้สึกผิด กลับรู้สึกว่าง กลับต้องหาเรื่องทำ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบสงบ แต่เพราะระบบประสาทเขายังไม่เชื่อว่าความสงบปลอดภัย บางคนคุ้นกับการถูกวิจารณ์ พอมีคนรักจริงๆ เขากลับหงุดหงิด กลับหาเรื่อง กลับหนี เพราะความรักแบบจริงๆ มันทำให้เขาไม่รู้บทบาท ไม่รู้จะคุมสถานการณ์ยังไง และนี่ทำให้เรามองเห็นคำว่าต่อต้านใหม่ การต่อต้านไม่ใช่การดื้อ มันอาจมาเป็นการผัดวัน การคิดเยอะ ความสมบูรณ์แบบ ความช้า ความยุ่งตลอดเวลา การเรียนไม่จบสักที การดูคอนเทนต์พัฒนาตัวเองไม่หยุด แต่ไม่ลงมือจริง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนกำลังพยายาม แต่จริงๆ คือการเลี่ยงความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือการสูญเสียตัวตนเดิมบางส่วน และร่างกายมนุษย์ไม่ชอบการสูญเสีย แม้สิ่งที่สูญเสียจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ก็ตาม ดังนั้นถ้าคุณติดอยู่ในลูปเดิม อย่าเพิ่งถามว่า ฉันทำไมไม่สำเร็จ ลองถามใหม่ว่า ส่วนลึกของฉันได้ประโยชน์อะไรจากการอยู่แบบเดิม อะไรในตัวฉันกลัวการสำเร็จ อะไรในตัวฉันกลัวการถูกมองเห็น อะไรในตัวฉันกลัวการมีจริงๆ คำถามพวกนี้ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อให้คุณเจอกลไกที่กำลังลากคุณกลับบ้านเก่า จุดเปลี่ยนสำคัญ การสื่อสารที่สนามรับฟังคือทั้งระบบ เราเคยคิดว่าชีวิตฟังคำพูด
ฟังความตั้งใจ ฟังคำขอ แต่ถ้าเรามองแบบระบบ ชีวิตฟังความสอดคล้อง หรือพูดง่ายๆคือ คุณคิดอย่างหนึ่ง แต่ร่างกายทำอีกอย่าง นี่คือสัญญาณที่สับสน ลองนึกภาพคนหนึ่งพูดว่า ฉันมั่นใจ แต่ไหล่ห่อ หายใจสั้น พูดเร็ว กลัวผิด กลัวโดนจับได้ว่าไม่เก่ง สนาม ถ้าจะพูดแบบภาษากวี มันรับสิ่งที่จริงในตัวคุณมากกว่าสิ่งที่สวยในตัวคุณ และนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ มันเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ เวลาเราอยู่กับคนที่พูดว่า โอเค แต่แววตาเศร้า เราจะเชื่ออะไร เราจะเชื่อแววตา โลกก็เช่นกัน มันตอบสนองต่อแววตาภายใน ต่อความตึงและความคลาย ต่อความเชื่อและความคาดหวัง ต่อการยอมรับหรือการต่อต้านที่อยู่ในร่างกายเรา เพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดเรื่องการเปลี่ยนไทม์ไลน์ มันไม่ใช่การกระโดดแบบแฟนตาซี มันคือการทำให้สภาวะของคุณสอดคล้องกับชีวิตแบบที่คุณอยากอยู่ และนี่นำเราไปสู่หัวใจของตอนนี้ แก่นแท้ ไม่ต้องขอจนเหนื่อย แต่ต้องเป็น มีประโยคหนึ่งถ้าคุณเข้าใจ คุณจะหยุดเหนื่อยไปครึ่งหนึ่ง คุณไม่ต้องโน้มน้าวจักรวาล คุณต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเวอร์ชั่นที่คุณเลือก เวอร์ชั่นที่มีชีวิตแบบที่คุณอยากได้ เขาไม่ได้ท่องตลอดวันว่า เขารวย เขามีความสัมพันธ์กับเงินแบบหนึ่ง เขาไม่ตื่นตระหนกง่าย เขาตัดสินใจเร็วกว่า เขากล้ารับผิดพลาดมากกว่า เขาไม่ใช้ความกลัวเป็นเข็มทิศ เวอร์ชั่นที่มีความรักดีๆ เขาไม่ได้แค่อยากได้คู่ เขาเป็นคนที่รับได้กับความใกล้ชิด เขารับได้กับการสื่อสารตรงๆ เขารับได้กับการถูกเห็น เขาไม่ใช้การปิดใจเป็นเกราะอัตโนมัติ
ดังนั้นงานของเราจึงไม่ใช่ขอให้ได้สิ่งนั้น แต่คือฝึกเป็นคนแบบนั้น และคนแบบนั้นไม่ได้เริ่มจากการทำเรื่องใหญ่ เขาเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ฉันเรียกว่า micro alignment การปรับจูนจิ๋วๆรายวัน เครื่องมือหลักของตอนนี้คือ micro alignment micro alignment คืออะไร คือเวลาที่คุณกำลังจะทำแบบเดิม แล้วคุณหยุดหนึ่งจังหวะ แล้วเลือกใหม่ มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องจริง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง. เมื่อกลัวขึ้นมา หายใจให้ลึกกว่าความกลัว ไม่ใช่เพื่อไล่ความกลัว แต่เพื่อบอกระบบประสาทว่า เราปลอดภัยพอที่จะไม่ต้องหนี สอง. เมื่ออยากเช็คผล วางโทรศัพท์ลง เช็คยอดเงิน เช็คข้อความ เช็คยอดวิว เช็คสัญญาณ บางทีเราบอกว่าเรากำลังติดตาม แต่ลึกๆ คือเรากำลังยืนยันความไม่มั่นใจ Micro Alignment คือการหยุด แล้วถามว่า ถ้าฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันจะเช็คถี่ขนาดนี้ไหม สาม. เมื่อจะเลื่อนงาน ทำ ห้า นาทีแบบจริง ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมักมาทีหลังการลงมือ แต่ให้ลงมือแบบไม่ทำร้ายตัวเอง ห้า นาทีที่สม่ำเสมอ ชนะ ห้า ชั่วโมงที่ทำด้วยความเกลียดตัวเอง สี่. เมื่อจะพูดกับตัวเองแรงๆ เปลี่ยนภาษาในหัว คำพูดในหัวคือสภาพอากาศในบ้าน คุณอยู่กับมันทั้งวัน เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันกำลังฝึก เปลี่ยนจากฉันแย่ เป็นฉันกำลังเรียนรู้ ห้า. เมื่อเจอโอกาสแล้วถอย ทำหนึ่งก้าวที่ไม่ทำให้ระบบแตก ถ้าระบบคุณกลัวการออกหน้า อย่าบังคับตัวเองไปเวทีใหญ่ทันที ทำก้าวที่ท้าทายพอประมาณ เช่น อัดเสียงหนึ่งนาที โพสต์โดยไม่แก้สิบรอบ ส่งข้อความหนึ่งฉบับแบบชัดๆ Micro Alignment คือทำให้ร่างกายเรียนรู้ว่าความใหม่ไม่ฆ่าเรา และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เขาคิดว่าเขาต้องไม่กลัวถึงจะทำ แต่จริงๆ คือเขาต้องทำแบบที่ยังกลัวอยู่ แต่ไม่ทิ้งตัวเอง นี่คือความต่างระหว่างฝืนกับฝึก
ฝืน คือกด ฝึก คือพา สิ่งที่ทำให้ไทม์ไลน์ล็อก ความสม่ำเสมอไม่ใช่ความ perfect คุณจะมีวันที่หลุด คุณจะมีวันที่กลับไปเป็นคนเดิม นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว นี่คือธรรมชาติของการเปลี่ยนฐาน ความชำนาญไม่ได้อยู่ที่ไม่หลุดเลย มันอยู่ที่คุณกลับมาเร็วแค่ไหน คุณกลับมาที่ลมหายใจได้ไหม คุณกลับมาที่ท่าทางได้ไหม คุณกลับมาที่ความเมตตาตัวเองได้ไหม คุณกลับมาที่การเลือกเล็กๆ ได้ไหม สนามหรือชีวิตไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการสัญญาณที่นิ่งขึ้นเรื่อยๆ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากให้คุณพกกลับไป ก่อนจบฉันอยากทิ้งไว้หนึ่งประโยค สิ่งที่คุณกำลังรออาจไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่อยู่ในสภาวะที่คุณยังไม่ยอมเป็นจนกว่าจะมีหลักฐาน และถ้าคุณอยากให้ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ ไม่ต้องเริ่มจากการขอให้มากขึ้น ให้เริ่มจากการเป็นให้มากขึ้น เป็นในระดับเล็กๆ แต่เป็นทุกวัน เริ่มจากวันนี้ในหนึ่งเหตุการณ์ หนึ่งลมหายใจ หนึ่งการเลือกที่แตกต่างจากลูปเดิมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วพรุ่งนี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมหัศจรรย์ แต่เพราะมันสอนระบบประสาทว่า เราไปได้ เราปลอดภัย เราสมควร ถ้าตอนนี้มีบางประโยคในวันนี้ที่โดนใจ ลองเขียนไว้หนึ่งบรรทัด ไม่ต้องเยอะ แค่หนึ่งบรรทัดที่คุณจะเห็นทุกวัน และถ้าคุณอยาก ฉันชวนคุณคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ฉันจะเริ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์วันนี้ ไม่ใช่เพื่อฉัน เพื่อคุณ เพื่อเป็นสัญญาณกับตัวเอง ขอบคุณที่อยู่จนจบ พักหายใจลึกๆอีกครั้ง แล้วไปใช้ชีวิตแบบคนที่คุณเลือกจะเป็นกัน
การหยุดพยายามจะเปลี่ยน และการเริ่มอยู่ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ มีความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง คือคุณไม่ได้ฟังเพื่อรู้เพิ่มแล้ว คุณฟังเพราะบางอย่างในตัวคุณเริ่มจำได้ ไม่ใช่จำด้วยสมอง แต่จำด้วยความรู้สึกเงียบๆ เหมือนเคยรู้สิ่งนี้มาก่อน แต่ลืมมันไปนานมาก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อไล่ตามชีวิต เราไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์คุณค่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้จักรวาลเชื่อว่าเราสมควร
ความคิดเหล่านี้ มันถูกสอน มันถูกปลูก มันถูกส่งต่อมาในรูปของความขยัน ความอดทน ความพยายาม ซึ่งไม่ผิด แต่มันไม่ครบ เพราะไม่มีใครสอนเราว่า การอยู่สำคัญพอๆกับการทำ การนิ่งสำคัญพอๆกับการเร่ง การเชื่อสำคัญพอๆกับการอยาก ชีวิตจำนวนมากไม่พังเพราะเราทำผิด แต่มันล้า เพราะเราทำจากที่เดิมซ้ำๆ จากความกลัว จากการขาด จากการไม่ไว้ใจตัวเอง คุณอาจเคยสังเกตว่า ยิ่งคุณพยายามจะเป็นคนใหม่ บางทีคุณยิ่งเหนื่อย เพราะคุณกำลังพยายามหนีคนเดิม แต่การเปลี่ยนไทม์ไลน์จริง ๆ ไม่ใช่การหนี มันคือการวางอาวุธ วางการสู้กับตัวเอง วางการเร่ง วางการพิสูจน์ วางคำถามว่า พอหรือยัง และตรงนี้แหละ คือจุดที่หลายคนกลัว เพราะถ้าไม่เร่ง ถ้าไม่ดัน ถ้าไม่พยายาม เราจะเหลืออะไร คำตอบคือ คุณจะเหลือตัวคุณ ที่ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงตึงตลอดเวลา และตัวคุณแบบนั้นมีพลังมากกว่าที่คุณคิด การอยู่ในไทม์ไลน์ใหม่ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นตลอด มีเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครบอก การอยู่ในไทม์ไลน์ใหม่ ไม่ได้รู้สึกหวือหวา ไม่ได้รู้สึกตลอดเวลาว่า ใช่แล้ว ฉันมาแล้ว บ่อยครั้งมันรู้สึกปกติ นิ่ง ธรรมดา และนี่แหละคือสัญญาณที่ดีมาก เพราะถ้าระบบประสาทคุณไม่ตื่นตระหนก ไม่ตื่นเต้นเกิน ไม่กลัว ไม่ลุ้น แปลว่ามันเริ่มเชื่อแล้วว่าที่ตรงนี้อยู่ได้ หลายคนหลุดจากไทม์ไลน์ใหม่ เพราะคิดว่ามันไม่ใช่ เพราะมันไม่เร้า ไม่ตื่น ไม่ดราม่า ไม่เหมือนช่วงเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ แต่ความจริงคือไทม์ไลน์ที่ยั่งยืน จะรู้สึกเหมือนบ้าน ไม่ใช่สวนสนุก บ้านอาจไม่ตื่นเต้น แต่คุณพักได้ คุณถอดกรอกได้
คุณไม่ต้องแสดง ถ้าคุณเริ่มรู้สึกแบบนั้นกับชีวิตบางส่วน อย่าตกใจ คุณไม่ได้ถอย คุณกำลังตั้งหลัก
ประโยคสุดท้ายก่อนจบตอน ก่อนจะจบตอนนี้ผมอยากให้คุณลองหยุด ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องออกไปใช้ทันที แค่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วถามตัวเองเบาๆ ตอนนี้ฉันกำลังเป็นใคร มากกว่าที่ฉันกำลังอยากอะไร ไม่ต้องตอบเป็นคำ ถ้ามันเป็นแค่ความรู้สึก แค่นั้นก็พอ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณแค่ไม่กลับไปทรยศความรู้สึกบางอย่างในตัวเองอีก นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ ชีวิตไม่ได้รอให้คุณเก่ง มันรอให้คุณอยู่ตรงนี้อย่างซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้นอีกนิด และถ้าคุณฟังตอนนี้จบแล้วอยากเงียบสักพัก ไม่ต้องเปิดอะไรต่อ ไม่ต้องรีบทำอะไร นั่นแหละ อาจเป็นการขยับไทม์ไลน์ที่ลึกที่สุดของคุณในวันนี้แล้ว เราโตมากับความเชื่อว่า ถ้าถึงเวลาชีวิตจะเปลี่ยน ถ้าพร้อม ทุกอย่างจะเริ่ม ถ้ามีสัญญาณเราค่อยก้าว แต่ความจริงที่ไม่มีใครพูดตรงๆคือ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะเวลา และไม่ได้รอให้เจ้าพร้อม ชีวิตเปลี่ยนเมื่อเจ้าเริ่มเป็น แม้จะยังกลัว แม้จะยังไม่มั่นใจ แม้จะยังไม่มีหลักฐาน พอดแคสต์ตอนนี้ไม่ได้สอนให้เจ้าเร่ง ไม่ได้บอกให้เจ้าพยายามมากขึ้น ไม่ได้บอกให้เจ้าเชื่ออะไรใหม่ มันแค่ชวนเจ้า หยุดรอ หยุดขอ หยุดพิสูจน์ แล้วฟังให้ลึกว่า ตอนนี้เจ้ากำลังเป็นใครในทุกลมหายใจที่เจ้าใช้ชีวิต ถ้าเจ้ารู้สึกว่าชีวิตวนลูป ถ้าเจ้ารู้สึกว่าพยายามมานานแต่ไม่ไปไหน ถ้าเจ้ารู้สึกว่าเข้าใจทุกอย่างแล้ว แต่ยังไม่เปลี่ยน ตอนนี้อาจไม่ให้คำตอบ แต่มันอาจพาเจ้ากลับไปเจอจุดที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริง ๆ ฟังด้วยใจ ไม่ต้องรีบ บางตอนควรฟังในที่เงียบ บางความเข้าใจไม่ต้องรีบเอาไปใช้ ก่อนจะเลื่อนผ่าน ผมอยากชวนคุณหยุดสักนิด ไม่ต้องตอบใคร ไม่ต้องอธิบาย แค่ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังรอชีวิต หรือกำลังกลัวที่จะเป็นมัน ถ้าคุณอยาก คอมเมนต์ไว้สั้นๆ แค่คำเดียวก็พอ เช่น เริ่มแล้ว หรือเห็นตัวเอง ไม่ต้องเล่า ไม่ต้องขยาย แค่ให้สัญญาณกับตัวเองว่า คุณฟังจริง ๆ
เจ้าไม่ได้รอชีวิต เจ้ายังไม่กล้าเป็นมัน เมื่อเรามองลึกพอ เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้ติดอยู่ เพราะเราไม่พยายาม ชีวิตติดอยู่ เพราะเรายังใช้ตัวตนเดิมไปขอผลลัพธ์ใหม่ เราอยากได้ชีวิตที่อิสระ แต่ยังใช้ร่างกายที่กลัว อยากได้ความมั่นคง แต่ยังตัดสินใจจากความไม่ไว้ใจ อยากได้ความรัก แต่ยังถือเกราะเดิมแน่นเกินไป และตราบใดที่ผู้สังเกตในตัวเจ้ายังเป็นคนเดิม ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนฉากกี่ครั้ง เรื่องราวก็จะวนกลับมาที่เดิม ชีวิตไม่ได้ตอบสนองต่อคำอธิษฐาน ชีวิตตอบสนองต่อสภาพที่เจ้าอาศัยอยู่จริงทุกวัน ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดตอนนั่งหลับตา แต่คือสิ่งที่เจ้ากลับไปเป็นตอนลืมตัว ตอนเจอสถานการณ์จริง ตอนกลัว ตอนลังเล ตอนต้องเลือก ตรงนั้นแหละคือสัญญาณที่ดังที่สุด เจ้าอาจเคยคิดว่า
เมื่อชีวิตเปลี่ยน เจ้าจะกล้า แต่ความจริงคือ เมื่อเจ้ากล้า ชีวิตถึงจะเปลี่ยน ไม่ใช่ความกล้าแบบฝืน ไม่ใช่ความกล้าแบบหลอกตัวเอง แต่เป็นความกล้าแบบเงียบที่ยอมอยู่ในสภาวะใหม่ แม้ยังไม่มีหลักฐานรองรับ การเปลี่ยนไทม์ไลน์ไม่ใช่เหตุการณ์ มันคือการตั้งถิ่นฐานใหม่ภายใน มันคือวันที่เจ้าไม่หนีความนิ่ง ไม่รีบเติมเสียง ไม่รีบหาคำตอบ ไม่รีบพิสูจน์ว่าใช่ และนั่นคือวันที่ระบบในตัวเจ้าเริ่มเชื่อว่า ชีวิตแบบใหม่อยู่ได้จริง หลายคนพลาดตรงนี้ เพราะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงต้องรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา แต่ไทม์ไลน์ที่ใช่มักรู้สึกสงบผิดปกติ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องอธิบาย มันไม่ใช่จุดพีค มันคือบ้าน ถ้าตอนนี้ชีวิตของเจ้าเริ่มนิ่งขึ้น เริ่มไม่ดราม่า เริ่มไม่อยากวิ่งหนี เริ่มไม่อยากเร่ง อย่าเพิ่งคิดว่าเจ้าถอย บางทีเจ้าแค่หยุดวิ่ง แล้วเริ่มยืนในที่ของตัวเอง ชีวิตไม่ต้องการให้เจ้าเก่งขึ้น มันต้องการให้เจ้าตรงขึ้น ตรงกับความรู้สึก ตรงกับร่างกาย ตรงกับความจริงภายใน และเมื่อเจ้าตรง โลกจะค่อยๆ จัดตำแหน่งใหม่ให้เอง ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่เพราะไม่มีแรงต้านแล้ว สุดท้ายนี้ ถ้าเจ้าจะจำอะไรสักอย่างจากตอนนี้ ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่แนวคิด ไม่ใช่คำอธิบาย ขอให้จำประโยคเดียวพอ ชีวิตไม่ได้รอให้เจ้าพร้อม ชีวิตรอให้เจ้าเป็น และเมื่อเจ้าเริ่มเป็น แม้เพียงเล็กน้อย แม้ยังสั่น แม้ยังไม่มั่นใจ ไทม์ไลน์ก็เริ่มขยับแล้ว เงียบๆ แต่จริง ขอบคุณที่ฟังจนจบ พักหายใจ แล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่รออีกต่อไป